สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ข้อยก็มาอัปเดตให้เบิ่งล่ะพี่น้องวิดีโออันนี้ข้อยก็อั่นจักสิถ่ายหยังให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะข้อยก็เลยถ่ายอั่นวิดีโอในนี้กลับไปกลับมาให้พวกเจ้าเบิ่งว่าหลังบ้านว่าเขาเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งใดจั่งซี้นะพี่น้องก็มาเบิ่งอ่าถ่ายทอดออกมาเบิ่งอ่าอีกมุมมองหนึ่งของเมืองผู้ดีอังกฤษพี่น้องเขาเจ้าก็หากินคือบ้านเฮาลำบากลำบนคือกันนั่นล่ะพี่น้องโอ้ยนั่งกับพื้นก็เก็บแข้งเก็บขานี่แหละเฮ็ดหยังข้อยก็อันอ่ะเห็นบ่เนี่ยข้อยก็นั่งเบิ่งผัวข้อยเฮ็ดงานจั่งซี้แหละพี่น้องข้อยบ่มีเวียกเนาะก็นั่งไปในล็อกดาวน์ตามปกติบ่ได้อยู่ซื่อๆจั่งซี้ดอกพี่น้องข้อยก็ไปหาเฮ็ดขายไส้กรอกขายปลาทูออกไปหากินออกไปหาสิ่งตามภาษาข้อยนั่นล่ะแต่อันนี้ล็อกดาวน์บ่ได้ไปไสมาไสนะพี่น้องมีแต่นั่งกินกับน้องเบิ่งหน้าข้อยตีขึ้นตีขึ้นตาก็สิบ่เห็นหุ่งหรอกมันก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งของอ่าประเทศอังกฤษสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ยายแดงก็มาถ่ายวิดีโออันคนเฮ็ดบ้านอยู่ทางอิงแลนด์ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากถึงสาวๆฟิลิป give glasses to mommy แล้วลูก mommy can't see คนอังกฤษเขาเจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดอีหลีเด้พี่น้องลำบากลำบนคือกันเด้ล้มลุกคลุกคลานจักว่าขี้ตอกขี้ตมจักว่านี่นะเทิงฝนเทิงลมเด้ข้างนอกอันนี้ยายแดงถ่ายอันอยู่ในบ้านเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในบ้านเพราะว่ายายแดงสินั่งเบิ่งความเคลื่อนไหวอยู่ในบ้านเพราะว่าหลังบ้านมันสิเป็นโรงงานเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะพี่น้องชีวิตกรรมกรฝรั่งที่พวกเจ้าไปเห็นเวลาเขาไปเที่ยวอั่นตามบ้านเฮาน่ะพี่น้องที่ใส่อั่นอันแต่งตัว smart ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อหล่อๆจั่งซั้นนั่งกินนำผับนำบาร์น่ะพี่น้องเขาเจ้าก็เฮ็ดการเฮ็ดงานลำบากลำบนจั่งซี้ล่ะพี่น้องฝนตกฝนแยงก็บ่ได้อยู่ได้เซาแหล้วนี่ล่ะพี่น้องชีวิตเขาเจ้าน่ะลำบากลำบนบ่ได้สำบายเด้อพี่น้องนะเขาเจ้าบ้านเฮาก็ว่าตอกเสาเข็มลงไปสิเฮ็ดเรือนเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดเรือนไปหั้นสามหลังน้อยๆอยู่นี่เขาเจ้าบ่ได้อยู่กันบ้านหลังใหญ่ๆเด้พี่น้องเนาะคนเช่าคนหยังก็ว่าไปนี่นะพี่น้องนั่งเบิ่งการเคลื่อนไหว เห็นแต่ถนนย่อยๆรถบ้านยายแดงมันติดถนนเด้อพี่น้องอันนี้มันข้างบ้านหลังบ้าน ติดอันหลังบ้านกับหน้าบ้านติดถนนข้างบ้านก็เป็นถนนมันเป็นสี่แยกนะพี่น้อง มันเลยเห็นซุมุมซุหม่องซุแก่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ถ่ายให้เบิ่งอะพี่น้องว่าชีวิต เขาเจ้าใช้ชีวิตเอ่ออยู่เมืองนอกนี่ก็ลำบาก อ่าสาวๆอ่า สาวๆเมืองไทยอย่าสิคิดว่าคนเมืองนอกเขาเจ้าสวยหรูเด้อพี่น้องเด้อยาย ยายแดงบ่ได้ไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งซื่อๆเดะ มันก็เป็นหม้องเจริญเขตหม้องเจริญก็เจริญเขตหม้องบ่เจริญก็บ่เจริญจั่งซี้นะพี่น้อง ผู้ลางคนก็ทำงานลำบาก ผู้ลางคนก็ทำงานสบาย ผู้ละมันก็มีหลายขั้นหลายอาชีพ คือกันนั่นล่ะพี่น้องผู้รวยก็รวยผู้หาเช้ากินค่ำหาเช้ากินค่ำ ผู้อ่ารายได้ปานกลางหรือว่าขั้น รวยขั้นมหาเศรษฐีก็มีมันก็มีหลายระดับคือกันล่ะกับบ้านเรา แต่นี่ก็ชีวิตกรรมกรเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แค่พื้นฐานสิเฮ็ดบ้าน เพราะว่า ดินอยู่นี่น่ะมันสิต้อง สร้างรากสร้างฐานให้แข็งแรงตอกเสาเข็มตอกฝังลงไปอันท่อดำๆน่ะฝังลงหมดน่ะพี่น้อง เฮ็ดให้มันแข็งแกร่งเวลาเฮ็ดบ้านมันจั่งสิบ่ได้พังหรือว่าทรุดทรุดลงจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง มันก็ สะเทือนฮอดเรือนตึงตึดๆๆๆๆไปแหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง การเฮ็ดงานอยู่นี่เขาเจ้ามีแผนดีเดะพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนเขาเจ้าสิมีเงินไปเที่ยวแต่ละปี อยู่นี่คนฝรั่งเขาเจ้าสิเก็บสมมุติว่าอ่า มันสิเป็นระบบจั่งซี้เดะพี่น้อง ส่วนมากนะ หรือว่าผู้ใดอั่น อ่ารวยแล้วก็ก็บ่เว้าถึงเนาะนี่คือพวกอ่าอาชีพทั่วไป สมมุติว่าตั้งใจว่าสิไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้เขาก็สิเริ่มเก็บเงินแล้วพี่น้องสมมุติว่าเขามีโปรแกรมสิไปเที่ยวปีหน้าบ่ว่าประเทศไหนบ่ว่าสิไปไสก็ตามเนาะเขาสิทำงานแล้วก็สิเก็บเงินแต่ละอาทิตย์เขาสิ save ไว้เลย ซื้อตั๋วไว้แล้วอันนี้แล้วเขาก็สิบางคนก็อาจสิกู้มาซื้อมาหยังแล้วก็ผ่อนผ่อนจ่ายในบัตรเครดิตเอาจั่งซี้นะพี่น้องนี่ล่ะอันนี้คือความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เผยแพร่ให้เห็นอีกอ่าในด้านหนึ่งว่าอย่างง่ายๆเนาะ นี่ล่ะก็นั่งเบิ่ง ยายแดงก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ก็นั่งเบิ่งผู้ใดไปผู้ใดมา ผู้ใดอยู่หน้าบ้านผู้ใดอยู่หลังบ้านจั่งซี้นะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดงานตาอีโตนคือหยังนี่พี่น้อง เห็นบ่ ขี้เตะขี้ตมขี้เลน สารพัดแหละพี่น้องน่ะ แต่อีโตนเด้ เห็นจั่งซี้ก็อีโตนอีโตน นี่ บุกลุยโคลนลุยหยังน่ะถ้าสิได้เงินแต่ละบาทเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาอีโตน บ่ว่าเขาบ่ว่าเราแหละ นี่ล่ะก็อีกโปรแกรมหนึ่งอีกชีวิตหนึ่งคือว่าไปแหละ พี่น้องแต่แต่อีโตนชาติ มันก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่ง ของคนประเทศอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ ผู้รับงานเหมาก่อสร้าง ผู้เฮ็ดงานธนาคารเฮ็ดงานโรงบอกโรงบาลหยังก็มีขั้นตอนไปแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งอยู่ประเทศนี้เขาเจ้าว่า เขาสิเฮ็ดในเขาสิทำงานในสิ่งที่อาชีพเขามักเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมัก แบบใดเขาเขาสิบ่อั่น ดูถูกอาชีพกันนะพี่น้อง อยู่นี่นะแต่เป็นคนอังกฤษอีหลีเขาสิให้เกียรติทุกอาชีพบ่ว่าเก็บขยะบ่ว่างานก่อสร้าง บ่ว่าเฮ็ดงานธนาคารบ่ว่าเจ้าสิเป็นหมอเป็นครู เนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเท่าเทียมกันหมดเขาสิบ่ดูถูกอาชีพกันนี่ก็ดีไปอย่างหนึ่งจั่งซี้นะ ในหน้าที่ก็เป็นหัวหน้ากับคนงาน เข้าผับเข้าบาร์ไปดื่มไปหยังแล้วก็เป็นหมู่เป็นพวกกันคือเก่านะพี่น้อง นี่นะ ถ่ายไปเนี่ยมันหลังบ้านข้อย Make video turn back ระลูก Mommy want see from uh, house for road นี่พี่น้องแต่อีโตน ศาสตร์เนาะ
What do you want me to do?
ก็ turn video back
How far? Uh.
No turn turn look for house for yard น่ะ look for yard นี่แหละพี่น้องนี่ กลับมาภาพปกติเนี่ยนี่นะอันนี้ก็คือโรงงานนะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่สามารถสิไปถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งหรอกข้อยหนาว นี่ล่ะพี่น้องข้อยก็นั่งเบิ่งวิดีโอเนี่ยหน้าบ้าน รถจอดอยู่หน้าบ้านไปเฮ็ดงาน โรงงานอยู่หลังบ้านจั่งซี้นะก็สิเฮ็ดเห็นทุกสัดส่วนเนาะพี่น้องเนาะ มีการเฮ็ด นี่ล่ะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เอามาถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวมื้อใดมันข้อยก็สิลงให้อีก เวลาเขาสร้างบ้านเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะบ่มีเวียกก็นั่งเบิ่งวิดีโอนี่แหล้วพี่น้องผู้ใดเฮ็ดอิหยังแหน่ผู้ใดไปผู้ใดมาแต่อีโตนจ้ะชีวิตอยู่นี่มันบ่แม่นว่าสำบายเด้อพี่น้องเขาเจ้าก็ทำมาหากินคือกัน เก็บก็จั่งได้ใช้หลายก็บ่มีคือว่าหั้นล่ะเด้อพี่น้องไอ้โรงงานอีกหม้องหนึ่งหม้องเก็บรถพักรถรถยาวยาวแล้วก็สิเอาอั่นก็สิส่งลงอั่นน่ะเรืออาทิตย์หน้าจั่งซี้นะพี่น้องคนก็เฮ็ดงานอยู่หลังบ้านถ้วนๆอยู่ล่ะพี่น้องบ่ได้ว่ากันหม้องพักรถไปซื้อรถลากรถมาเมื่อวานนี้อั่นผัวก็ไปลากรถคันใหญ่ใหญ่นั่นน่ะมาให้พี่น้องมาเช็กมาเล็บมาขายพี่น้องเนาะนี่เฮ็ดหมดผู้ใดไปผู้ใดมาผู้ใดเฮ็ดหยังนะพี่น้องนี่ล่ะอืมคนงานเฮ็ดงานอยู่หลังบ้านเราก็เห็นจั่งซี้นะพี่น้องว่าไป Turn back ลูก
Turn it to what?
Turn back for man work. Mommy want to look for man.
I can't, you're in the way.
Oh, sorry. นี่พี่น้องก็สามารถเปลี่ยนเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้ได้จั่งซี้นะพี่น้องไปไปลางเที่ยก็อีโตนเขาลางเที่ยก็อั่นถามเขาอยู่ดอกว่าเจ้ากินทีกินหยังบ่ผัวบอกว่าอย่าไปยุ่งเลาบ่ให้ไปยุ่งกับคนงาน <laughs> บ่ให้ไปเว้าบ่ให้ไปหยังนะโอ๊ยนั่งน่ะนั่งท่าอืมนี่โลดว่าซั้นว่า <laughs> ก็ไคแหน่อยู่พี่น้อง <laughs> นี่ล่ะพี่น้องก็มาถ่ายทอดชีวิตให้เห็นอีกอีกมุมมองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะให้มันโลกเอ่อให้มันเซาให้มันซาได้ฉีดวัคซีนก่อนสิพาย่างออกไปเบิ่งมุมมองหนึ่งบ้านเรามันก็มีหม้องเจริญหม้องบ่เจริญคันเว้าเรื่องห้างนะพี่น้องห้างชอปปิงชอปหยังยายแดงว่าบ้านเราน่ะน่าเที่ยวน่าซื้อกว่านะพี่น้องเนาะบ้านเรายังบ่มีร้านเอ่อแซ่บแซ่บกินหม้องหั้นหม้องนี้หลายจั่งซี้นะพี่น้องอยู่หม้องนี้มันก็บ่มีคือจั่งบ้านเราแนวอยู่แนวกินน่ะเฮ็ดถูกปากเจ้าของเอาจั่งซี้นะพี่น้องสมพอเขาเจ้าเฮ็ดงานเก็บเงินไปเที่ยวบ้านเราหั้นล่ะเขาเจ้ามักบ้านเรามันแตกต่างกัน นี่คืออีกมุมมองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่น หรือว่ามื้อใดว่างๆสิมาอัปเดตให้เบิ่ง ว่ามันมันไปฮอดไสแล้ว การเฮ็ดบ้าน เนาะพี่น้องเนาะ บริเวณส่ำนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดบ้านขึ้นสามหลัง หม้องเครื่องหม้องจอดนั่นก็ทุบออกแล้วก็เฮ็ดการ์เด้น นะพี่น้อง บ้านอยู่นี่เฮ็ดให้คนเช่าให้คนหยังบ่ได้หลังใหญ่เดะพี่น้อง เขาเจาะ นี่นะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆให้เบิ่งดอกถ้ามีเวลาถ้ามันน่ะนะพี่น้อง โอเคจ้าคลิปนี้ยายแดงก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงแหน่ พอได้มีกำลังใจพอได้เล่นได้หัวม่วนไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ปิดหม้องจั่งใดล่ะปิดมาเนี่ย โอเคฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า